สบายดีสบายดีสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl เนาะสังเกตบ่มื้อนี้มีตัวไพกระเป๋าแดเนาะจัดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้มีตัวจะพาท่านผู้ชมทุกคนเนาะไปหูจักกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของแขวงบ่อแก้วหรือว่าของเมืองเมืองนั่นเอง ซึ่งห่างจากบ้าน Meeto ไปก็ประมาณ สามสิบโอ้ยยี่สิบกิโลกว่าๆหรือว่า สามสิบ กิโลเนาะท่านผู้ชมเนาะประมาณ สามสิบ กิโลเนาะคันถ้าเดาบ่ผิดเนาะประมาณ สามสิบ กิโล แต่ว่าระยะทางที่ไปเนาะทางก็อาจจะบ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะแต่ว่าเป็นแนวใดนั่นอยากให้ท่านผู้ชมทุกคนติดตามไปยาวๆเนาะอันนี้คือระยะทางเนาะท่านผู้ชมเนาะตั้งแต่ออกจากบ้านโพนสว่างคือบ้านของตัวเนาะ ระยะทางก็บ่ค่อยโอเคปานใดมันก็จะเป็นทางดินเนาะแล้วก็มื้อเช้านี่ฝนตกเลยท่านผู้ชม ทางก็เลยว่าแบบบ่โอเคปานใด ทางโค้งแล้วก็ทางแบบขี้ฝุ่นขี้ตมเนาะ คันถ้าแม่นยามร้อนก็ยามบ่มีบ่มีฝนก็จะเป็นแต่ขี้ฝุ่นท่านผู้ชมคันถ้าฝนตกใส่ก็จะเป็นขี้ตมเนาะ <laughs> ครบสุดเลย โอ้ทางเป็นประมาณนี้เนาะคุณผู้ชมเนาะ ว้าวสวยอ่ะบรรยากาศดีมาก แดดก็เริ่มออกเนาะ อยู่อะไรแดดอากาศแน่น่ะ
เดี๋ยวมา
นะอุชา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 จุอาญาอุชาอุชาจุ อันนี้จะเป็นสวนยางหมดเลยนะคุณผู้ชมอันเขียวๆที่เห็นอยู่ต้นแน่เฮานี่โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
หากินเดืออย่าง
ขี้บวกขี้บวกโอ้โอ้
อาหารโรงเรียนน่า
โอ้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  บ้านห้วยซ่านเนาะคุณผู้ชมเนาะแต่พูดมาอยู่แคมป์คลองเลยอยู่ตามแคมป์คลองมันจะบ่เห็นปานใดเนาะอยู่กล้องนี่เลย
ผมว่าต้องมือแล้ว
โอ้บ่เห็นเนาะ
กินมันมัน
เนี่ยเนี่ยอยู่แคมป์คลอง
สาระเด็ด
ฟางฟางนั่นเนาะฟางฟางพูดแล้วจะเป็นอันนั้นจะ
ตัวเมื่อตัวมันยืดตัวทอง
เออเออมันจะเป็นอ่าพม่าเลยคุณผู้ชมอันนี้อยู่ติดติด มีแต่ข้ามคลองเนาะก็จะเป็นท่าขี้เหล็กของฝั่งพม่าเนาะบ้านห้วยซ่าน
ตอนนั้น ยืดชนยืนชนยืน
อาจจะต้องละคอยดูไอ้ยัดทนเงาก็ตัวนี้บีโฮเซนะอ่า
อ่ะเราเราชอบไหม
จะเป็นบ้านห้วยซ่านเออก็โหเดี๋ยวแต่แต่ตัวจะไม่หากูมามา
ตัวมันนี่
จะรู้ว่า
แล้วเอาเอาเราก็สามารถเสียก็
จะเป็นบ้านห้วยซ่านเนาะบรรยากาศโคตรคักเลยแต่ว่าทางขี้ตมคือเก่า
ซื้อเครื่อง
แวะซื้อเครื่องอยู่แคมทางเนาะ เราจะซื้อเบียร์แล้วก็ของแก้มหน่อยนึงเนาะ ว้าวงามแฮงๆ ท่านผู้ชมเนาะเราก็ขี่รถมาเดินทางมาจนพอว่าฮอดแบบ บอนหนึ่งที่มีตัววิวที่มีตัวประทับใจแฮงๆมีตัวก็เลยเก็บมาฝากเนาะ คือสวยมากจะเป็นน้ำคลองเนาะแต่ว่าช่วงนี้คือน้ำคลองเริ่มใหญ่แล้วท่านผู้ชมแล้วที่สำคัญก็คือฝั่งนี้จะเป็นฝั่งลาวเนาะแล้วก็มีข้ามน้ำคลองหน่อยเดียวซื่อๆท่านผู้ชมฝั่งนั่นจะเป็นอาพม่าเนาะพม่าเขาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนเราก็ยังได้เห็นเนาะฝั่งนั่นจะเป็นพม่าอาจจะเป็นใกล้ๆกับท่าขี้เหล็กเนาะทางนี้เนาะ คือบรรยากาศ ดีมาก สวยมาก ประทับใจแฮงแต่ว่าน้ำหมอกแถวนี้น้ำหมอกปกคลุมเนาะน้ำหมอกคือแบบเออบางมื้อมันจะหายเนาะปกติก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นบ้านอาคาอีกบ้านเนาะก่อนจะฮอดเอ้ยปงลอบ้านปงลอเนาะตามป้ายเลยจะอยู่แคมป์ของเนาะท่านผู้ชมเพื่อนก็กระแจกกระจายเนาะ
这个拍药这个颜色。
อากากาอากาอากาหนัก
啊，老婆关这个钱，
บ้านอาคาอยู่แคมป์ของอันนั้นจะมือยาหลอนนะคอเจ้
我们阿说，วิดีโอวิดีโอเขาก็เป็นเนอร์
<laughs> วิดีโอเดี๋ยวแบบแบบเตยดูนั่นเลยจะเป็นบ้านอาคาเนาะท่านผู้ชมเนาะนี
ขี่รถไป่ไปมามานี่ไปจะนี่แหละเออ
เออจะหมายกันสันหมอเมียคอยน้ำก๊อกน้ำก๊อกเนี่ยจะเป็นบ้านอาคานะคะท่านผู้ชม
我没说。
เพื่อนก็อยู่แจกอยู่จายเนาะ
哎，牛牛的，
กระแจกกระจาย
啊个有种，哎牛牛，
ตามชนบทเนาะอ๋อแถวนี้งามเนาะท่านผู้ชมเนาะอันนี้จะเป็นเฮือนของเขาเจ้าเฮือนเฮือนหรือว่าเขาเจ้าเห็นอย่างนี้อีกคนแม่อยู่แม่
啊个这，我来讲。嗯，
โอ้ยเช้าอยู่เจ้า
哦，我有点。
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เฮามาฮอดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่หรือว่าบ่อน้ำร้อนอยู่ปุงเลาะนั่นเองท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นบ่อน้ำร้อนเนาะที่เขาเจ้าหาก็เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ในวันที่เก้าที่ผ่านมานี่เองวันที่เก้าเมษายนสองพันยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมานี่เองเนาะมื้อนี้ก็มีตัวมานี่ก็วันที่สิบเจ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมีตัวจะพาเบิ่งบรรยากาศหอบๆก่อนที่เราจะเข้าไปอ่าบ่อน้ำร้อนแท้ๆเนาะตอนนี้มีตัวก็อยู่แคมป์นี่อยู่แคมป์อยู่แคมป์เนาะอ่านี่เลยคนมากก็หลายเติบท่านผู้ชมมื้อนี้แล้วก็เขาเจ้าก็กลับไปรถสองคันสามคันแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็พูนเห็นบ่เขาเจ้ากำลังซุ่มแซวอยู่อ่าโอเคมื้อนี้มีแตกมานำน้องๆเนาะก็คือมานำอ่าหลานเอ้ยน้องเคยแล้วก็หมู่ของน้องเคยที่มาแต่เมืองรองเนาะเขาเจ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อมีแต่ก็เลยอาสาพามาเนาะคือน้องเคยก็หาก็มาเป็นเคยอืมหาก็มาเป็นเคยช่วงเดือนก่อนๆนี่เนาะก็เลยว่าอ่าอ่าน้องเคยก็จะบ่ฮู้สถานที่แห่งนี้เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่เคยมาจักเทื่อบ่ฮู้ทางเนาะอ่านี่เลยมันก็จะมีแบบเป็นควันแนวนี้ทุกมื้อตลอดตลอดเลยท่านผู้ชมตลอดมื้อทุกมื้อเลยมันจะบ่หายเนาะมันจะเป็นควันแนวนี้เรื่อยๆท่านผู้ชมเห็นบ่นี่แล้วก็บรรยากาศอ้อมๆก็จะเป็นอ่าธรรมชาติต้นไม้เนาะเขาเจ้าจะบ่ให้ตัดต้นไม้ใหญ่อยู่แถวนี้เนาะเนื่องจากว่ามันเป็นห้วยเนาะย่านห้วยแห้งอะไรทำไมต่างๆนานาท่านผู้ชมก็เลยว่าอ่าเขาเจ้าก็ห้ามหน่อยนึงเนาะจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ใกล้ๆเลยเนาะเจ้ามาเลยเงาปัวมาตอนนี้กำลังจะไปต้มไข่เนาะเฮาซื้อไข่มาแตะนึงฮะเงาว่าเมียสาวกะ อ่าไข่แตะหนึ่งปกติสามสิบพันกีบเนาะ
อยู่เมืองลองเซาหกพันเลยเด้อ
แต่ว่าอยู่เมืองรองได้ยินเขาจะว่าหกพันแต่ว่าอยู่เขตนี่เป็นหยังก็แพงท่านผู้ชมไข่อันนี้แตะหนึ่งห้าสิบพันกีบห้าสิบพันกีบก็สามกับเงินบาทสองร้อยบาทนั่นเองเนาะยังยังบ่ฮอดหน่อยนึงเนาะ เราจะต้มไข่อยู่นี่ คนมาหลายเนาะ เดี๋ยวเราจะนำเขาจะไปเบิ่งเนาะว่าการต้มไข่ต้องเฮ็ดแนวใดโอ้ตู้อ้อแต่แม่ล่ะ เรามีแต่เอา จุบลงไปน้ำจะนี่เนาะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาจุบลงไปน้ำเดี๋ยวนี้ซื่อๆท่านผู้ชมนี่มันก็สามารถ สุกให้เรากินได้เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าต้องใส่จักนาทีเดี๋ยวเรามาพิสูจน์นำกันว่า อ่าต้องใส่จักนาทีเนาะในการต้ม
เออ
มันจะเป็นควันแนวนี้เลยท่านผู้ชมอ่าตามที่มีตัวเบิ่งข่าวมาเนาะอยู่ในนี่มีความร้อนที่แบบอัตโนมัติสองร้อยกว่าองศาเซท่านผู้ชม เออคือสังเกตได้ว่า ที่มีตัวมายืนอยู่ตอนนี้เนาะร้อนแฮงท่านผู้ชมร้อนหมดโตคิงแบบ อ้อยเหือออกหมดเลย มาเบิ่งใกล้ๆเนาะมาเบิ่งใกล้ๆตอนนี้คือ มันฟดแบบอัตโนมัติเลยท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่ โอ้ฟดหนักมากมาเบิ่งใกล้ๆนี่ คือแบบร้อนแฮงเนาะ ร้อนแฮงๆเลย แล้วก็จะมีควันอยู่นี่ จะมีควันอยู่นี่ แล้วสิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือนอกจากความร้อนก็คือความคิวเนาะมันมันคิวแล้วก็มันมีกลิ่นนะผู้ชมมีกลิ่นให้เรารู้สึกแบบ กลิ่นคล้ายๆคือปูนนะผู้ชมทางนี้ก็จะเป็นน้ำจะเป็นสายน้ำเนาะนี่เลย
对的。
เข้ามาใกล้ๆค่ะ
那都
ลองจับเบิ่งว่าร้อนบ่อุ้ยร้อนสุดๆเลยท่านผู้ชม ร้อนสุดๆเลยบ่สั่งแต่เลยน้ำนี่นะร้อนแฮงๆร้อนมาก แต่ว่าน้ำแม่น้ำนี่ยังยังเป็นน้ำที่แบบเย็นอยู่เนาะแต่ว่าครึ่งหนึงเย็นครึ่งหนึงร้อนหั้นนะผู้ชมเขตนี้เนาะ เลย จากที่เฮาเบิ่ง แล้วเราพูดได้ว่า เป็นสถานที่แบบอัศจรรย์มหัศจรรย์สุดๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะสำคัญสุดๆเลยท่านผู้ชมก็คือการมาเที่ยวอยู่นี่เนาะทุกคนมาได้เลย ทุกคนเนาะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าจะมีโควิดเนาะมีทั้งคนจีนแล้วก็คนพม่าเขามักมาเบิ่งท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งที่แบบแปลกหูแปลกตาแด่เนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าสำคัญสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราจะบ่ได้เสียค่าเข้ามานี่เราบ่ได้เสียค่าเลยมีแต่ว่าเราอ่าจะจะเสียเงินก็ต่อเมื่อเราซื้อของกินที่เราอยากได้เนาะบ่ว่าจะเป็นไข่หรือว่าขนมอิหยังต่างๆเนาะ
บ่ได้บ่ได้เสียเงินเด้อมีแต่เสียภาษีให้เขา
แต่ว่าการมานั่งอยู่อ่ายูทูบนี่เนาะการมานั่ง YouTube นี่คันถ้าเรามีน้ำจิตน้ำใจเราสามารถอ่ามีน้ำจิตน้ำใจนำเขาก็ได้เนาะแต่ว่ารวมๆแล้วเราจะบ่ได้เสียค่าหยังเลยทั้งนั้นเนาะคุณผู้ชมเนาะ ไผๆก็มาได้เนาะสถานที่ตั้งอยู่เมืองเมิงแขวงบ่อแก้วนั่นเองท่านผู้ชมอ่ามันจะเป็นน้ำที่แบบ ฮ้อนแล้วก็คดอัตโนมัติตามธรรมชาติเนาะโดยที่บ่มีการปรุงแต่งหรือว่าบ่มีการอ่า เขาเอิ้นว่าหยังโดยที่มนุษย์บ่ได้สร้างขึ้นมาเนาะมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติผู้คนอยู่แถวนี้ส่วนหลายจะเป็นคนชนเผ่าอาคาแล้วก็ชนเผ่ามูเซอร์การเดินทางยอมมีเป้าหมายเนาะสมเนาะในเมื่อเฮามาฮอดอยู่นี่ความเมื่อยของเฮาหายเลย
โอแปะด้วย
ระหว่างทางที่มาเนาะมันจะเป็นทางโคตรเลี้ยว ทางสุดๆไปเลยคือท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะได้เห็นเนาะตอนนี้ก็ฝนจิเข้ามาแล้วฝนจิตกแล้วท่านผู้ชมแล้วเห็นบ่มันค่อนข้างอ่าเปื้อเปื้อนหน่อยนึงเนาะมันค่อนข้างบ่สะอาดหน่อยนึงว่าแนวนี้ซั่นซะเนื่องจากว่าเขาเจ้าหาก็จัดงานแล้วก็ยังบ่มีคนที่มาอนามัยเทื่อเนาะก็เลยว่าเฮ็ดให้อ่าสถานที่ของเฮามีขี้เหงื่อหน่อยนึงเนาะแต่ว่าตัวหวังว่าคราวหน้าเฮามาอาจจะสะอาดแล้วก็งามตากว่านี้เนาะแต่ว่ารวมๆแล้วภาพบรรยากาศก็คือโอเคอยู่ท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เฮาต้มไปเจ็ดชั่วโมงเจ็ดนาทีเนาะเฮามามาไขเบิ่งนำกันว่ามันสุกแล้วบ่หั่นนะอ่ามาเลยมาแช่น้ำเย็นไหมแช่น้ำเย็นโอ้
เฮ้ยแจ้งเขาเลย
มานำน้องๆเนาะมื้อนี้ชวนผู้สาวมาบ่มีไผมานำมีตัวก็อาสาพาเขาเจ้ามาเนาะ
บ่มีอันกินแล้ว
เน่
เอาอาจจะยาจึงมาคือหยังอ่ะตัวยาน่ะ
เออพูดดูอ่ะพูดดูถ้าจะยกป้าป้ามั้ย
เจ้านะ
กินก็บ่กินนะ
อืม
ได้จากซื่อๆเด้อ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บ
กินแล้ววะ
ตอนนี้เฮาก็มาพักผ่อนหรือว่ามานั่งจิบเบียร์ชิลๆนะท่านผู้ชมเนาะ
อืม
นี่มันจะมี
เด้กิน
มันจะมีอายุมาแต่เมืองรองอายุเนาะใช่ไหมโยโย่
ได้ไหม
วันทอน
ฮะ
วันทอง
มีน้องวันทองเนาะแล้วก็อันนี้อาสาเนาะท่านผู้ชมคลิปก่อนๆที่ไม่ได้ไปอ่าน้ำของก็เห็นแล้วเนาะผู้บ่าวปิ้งเป็ดนั่นแหละแล้วก็มีผู้สาวอ่ามูเซอร์สองคนมาตำลังเนาะแล้วก็อันนี้คือน้องเคย คือบรรยากาศดีมากท่านผู้ชมฟินเวอร์ๆเลยบ่เห็นแต่ควันเนาะ
เด้อพี่น้องเด้อกินไข่เด้อพี่น้อง
บ่เห็นเห็นบ่
哎，没见呀。
อ่าตัวจะยาวเลยบ่คือหยัง
ไข่ก็ตัวมาหนึ่ง
ดูสิในบรรยากาศก็โคตรคักท่านผู้ชมคันถ้ามีโอกาสก็มายามเด้อบ่อน้ำร้อนที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนี้เลยท่านผู้ชมธรรมชาตินะคะตอนนี้เรามากิน
เด้อไข่เด้อ
ไข่เนาะไข่ต้มที่เราลวกจากอ่าบ่อน้ำร้อนเมื่อกี้เนาะซะเนาะ
แม่นแล้ว
อาจจะยาวจังเลยหรอ
พอดีแม่นละ
ฮะแล้วแล้วเนาะเขาเชื่ออาจจะยาวจังเลยมันสุกเกินไปคุณผู้ชมตัวว่าสุกแท้สุกว่ะ
เด้อ
รอรอ
โอ้สิยาเดียว
อาเจ๊แล้วต่อเจ๊แล้วเฮ้หนึ่งสองสามแล้วเถอะอาเจ๊แล้วเจ๊แล้วต่อไปสบายดีปีใหม่หมดทุกคนแข็งแรง
เอาค่อยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนมื้อนี้กินให้เมาเด้อ
เออ
เด้อไปเมืองเมืองน้ำข่อยบ่
มาเมื่อมื่อไหร่มึงมาลีก็เอาไข่มามาส่งนี่เลย
บ่ไป มื้อหน้าก่อน เฮือนเจ้าอยู่ไส เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปลิ้นเฮือนเจ้าเด้อเด้อนี่นะท่านผู้ชมไข่ที่เฮาลวกหรือว่าต้มจากบ่อน้ำร้อนของเฮานี่มาเนาะเนื่องจากว่าบรรยากาศหรือว่าอุณหภูมิมันสูงถึงสองร้อยองศาเนาะเฮาบ่จำเป็นต้องต้มไก่ให้ฮอดสิบนาทีเจ็ดนาทีท่านผู้ชมเจ็ดนาทีก็ได้ไข่มากินแล้วท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดนาที
โอเคตอนนี้มันจะขายให้เบิ่งเนาะ
อยู่อ่ะ算的做来做
อันนี้คือจะในตัวเลยเขาอยู่ในรอ
เรามาครับ
สุกมากท่านผู้ชมแล้วก็น่าอร่อยมาก
แม่นะปลุ
กินไหมกินไหม
สุกแห้งท่านผู้ชม สุกมากสุกหนักมาก
哦，没有回来呢。
<laughs> เฮาก็เอาเจลมาแต่บ้านเนาะผู้ชมเนาะเฮาก็จำเจล
来个。
อยู่กับผู้สาวเราฮู้เป็นครั้งแรกที่เจอหน้ากันเนาะเพิ่นยังบ่มีอ่าครอบครัวเทื่อเนาะแต่จักปีแล้วนางโบ
สามสิบหก
<laughs> จักปีอ๋อสักหกปี เป็นเอื้อยของมิโตเนาะแต่ว่ายังบ่มีอ่าครอบครัวเทื่อเนาะนางเพิ่นก็อยู่บ้านนี่บ่อืมมื้อหน้าข่อยสิมายามอีกแต่ว่ามื้อนี้เจ้าไปเบิ่งเมืองนำข่อยบ่
这过也不空啊。
กูไปอืมเจ้าซื้อหยัง
นายุ
ฮะ
那个。
ฮะ
นายุ
นากือซื้อนากือซื้อนาโบ
อืม
นากือนาโบ
โอเค
Meeto ซื้อค่อนข้างตังเนาะเขาเจ้าเขาเจ้านาหาเพลงท่านผู้ชมเขาเจ้ายังเอาผักมาแบ่งเฮาเนาะแต่ว่าเฮาก็ปฏิเสธเนาะเพราะว่าเขาเจ้าไปหาไปเก็บอยู่ใส่ผักนี่ไปเก็บอยู่เทิงไปนำกันสองคน
อืม
อืมผักหยังผักหยังเบิ่งแต่ว่าพวกเจ้าเอาไปกินหั่นแหละดีนะอืมผักอันนี้พวกเจ้าปลูกไว้ติ
บ่
อันนี้เป็นตามธรรมชาติ
กะละเข้าเอ็นเข้าเข้าออกเอ็นแน่
มันออกเองเขาจะแบ่งผักเนาะอันนี้ผักขมนะเขาจะแบบเป็นคนใสๆท่านผู้ชมเป็นคนแบบไร้เดียงสาเนาะอันนี้ก็กินนะผักอันนี้ก็กินติ
อันนี้บ่แม่น
อันนี้บ่แม่นเนาะอันนี้บ่
มาเฮ้เฮ้หนูไม่ดูเลย
มาจ้าเวจ้าจ้าดา
อันนี้มัน
จ้าจ้า
อันนี้กินโอ้บ่กิน
อันนี้นี่แซ่บผักอันนี้นะเนาะผักอันนี้แซ่บนี่เขาจะแบ่งผู้ชมเนาะสำหรับอ่าบ่อน้ำร้อนอยู่นี่เนาะมีตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วท่านผู้ชมแล้วก็คนเขาเจ้าก็เห็นมาโดนโดนแล้วคนแถวนี้นะเขาเจ้าค้นพบแล้วก็เขาเจ้าเห็นมาโดนแล้วเนื่องจากว่ามันอยู่ติดกับบ้านของเขาเจ้าเนาะแต่ว่าหาก็มาเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็วันที่เก้าเดือนเมษาที่ผ่านมานี่พี่โตก็จะจบคลิปอยู่นี่เนาะคันถ้าไผมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ Meeto เด้อระยะทางการมาบ่เสียค่าเลยมันคุ้มค่าสุดๆที่ได้เห็นภาพบรรยากาศแนวนี้เนาะคันถ้ามีโอกาสเนาะ Meeto จะพามาอีกเป็นฮอบที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สามเนาะติดตามเบิ่งนำกันเนาะสำหรับมื้อนี้คันถ้าไผมาก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะอันนี้เป็นบ่อน้ำร้อนที่งามที่สุดในสปปลาวก็ว่าได้ท่านผู้ชมเป็นบ่อน้ำร้อนที่มีความร้อนหลายองสองร้อยกว่าองศาเนาะก็มีแต่ที่เดียวนี่คันถ้าเพื่อนๆคนใดสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้โพสต์เด้ออ่ะโอเคสำหรับมื้อนี้ Meeto ก็ขอลาไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย